โอเคครับอ่าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว Call of Duty Thailand ทุกคนนะครับ วันนี้ผมเปากิ้งนะครับจากทีม Primal ก็วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเล่นจอยแบบ Bumper Jumper นะ Tactical นะครับ ก็คืออ่าวิธีการเล่นแบบนี้เราไม่จำเป็นต้องพึ่งปุ่มข้างหลังของจอยนะครับ ก็สามารถพิ้วได้เหมือนมีปุ่มข้างหลังนะครับสำหรับ Bumper Jumper Tactical นะครับ พิเศษยังไงนะครับ ก็คืออ่าการเล่น Bumper Jumper Tactical นะครับ ปุ่ม แอล สอง นะครับ จะเป็นกระโดดนะครับ คือปกติอ่า Bumper Jumper เนี่ย แอล หนึ่ง จะเป็นกระโดด แต่ทีนี้ผมปรับเป็น flip flip ก็คือ แอล หนึ่ง กับ อาร์ หนึ่ง เป็นเล็งกับยิงนะครับ มันก็สลับกันก็กลายเป็น แอล สอง กระโดดนะครับ แล้วก็อนาล็อกตรงนี้นะครับ กดลงไป เป็นย่อ เป็นนอน กดค้างเป็นหมอบนะครับ แล้วก็ตอนวิ่งกดไปเป็นสไลด์นะครับ วงกลมเป็นตบนะครับ แล้วก็ X เป็นพวกปลาพวก Equipment ต่างๆนะครับ แล้วก็ อาร์ สอง เป็นปาระเบิดนะครับ โอเคครับ ทีนี้เรามาดูนะครับว่าการเล่นแบบ Bumper Jumper มันพิเศษยังไงนะครับ อ่ะ ให้ดูก่อนนะครับ ก็คือเราไม่ต้องมีปุ่มหลัง และเราสามารถย่อยิง ย่อยิง หรือหมอบยิง drop shot ได้ง่าย ไม่ต้องพึ่งปุ่มหลัง แล้วเออหลัง โทษนะครับ หลังก็มา <laughs> แล้วก็อ่าเราสามารถกระโดดยิงได้เห็นไหมครับ นี่โดยการปลดอย่างนี้นี่ กดยิงนี่ กระโดดยิง เห็นไหมครับ นี่สำหรับ Bumper Jumper Tactical Flip เนี่ยครับ การกด slide cancel นี่เป็นเรื่องง่ายมากเลยครับ เพราะอะไรใช่ไหมครับ เพราะว่าเวลาเราวิ่งเนี่ย เอ้ย เพราะว่าเวลาการกด slide cancel เนี่ย เราต้องกดสไลด์สองทีก่อนใช่ไหมครับ แล้วก็ถึงจะกดกระโดด นั่นคือการ slide cancel ซึ่งพอเราเป็น Bumper Jumper ก็แค่กดไอ้นี่อนาล็อกขวาลงไปสองทีแล้วก็กดกระโดด เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ง่ายมาก นี่เห็นไหมนี่ slide cancel นี่กดสองทีแล้วก็กดกระโดด เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ ง่ายครับ bunny hop ก็ง่ายครับเห็นไหมครับ นี่ โอเคครับ ขั้นตอนแรกในการฝึก อ่า Bumper Jumper Tactical นะครับ ให้เอามือขวาเนี่ย ให้เอามือขวาเนี่ยมาจับเหมือนปกติครับ มือข้างขวาเนี่ย มือข้างขวานี่จับปกติเลยนะครับ ส่วนมือข้างซ้าย ปกติคนเราจะจับอย่างนี้ใช่ไหมครับ เออ เราก็ขยับ นิดนึง ตอนแรกๆไม่ชินหรอกครับ แต่ว่า แต่ของผมเนี่ยไม่ไม่ถึงสิบนาทีอ่ะ คือชินแล้วอ่ะ ชินนิ้วชินมือเลยอ่ะ โอเคครับ ก็จับจับจับให้มันแบบ เออ ลองเล็งแล้วก็เล็งกระโดด เล็งกระโดดให้มันแบบ โยกซ้ายโยกขวาให้มันแบบ ให้มันแบบ เออ ชินมือไปก่อนอะไรง่ายๆ โอเคครับ สเต็ปที่สองนะครับสำหรับการฝึกไอ้ Bumper Jumper Tactical นะครับ อย่าเพิ่งไปยิงฮะ อ่า ให้เรากด slide cancel ให้เป็นก่อน นะครับ slide cancel ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ นี่ นี่ กด แต่แต่ถ้าใครกด slide cancel ไม่เป็น อ่า บางทีเราต้องไปปรับไอ้ตรงนี้ก่อนนะครับ ปรับ อ่า slide behavior เป็น tap ก่อนนะครับ ถึงจะทำได้นะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นเราก็ มาหัด slide cancel ให้มัน ชำนาญนิ้ว แล้วก็ขั้นตอนต่อไปหลังจาก slide cancel ได้แล้วก็เป็น slide cancel แล้วก็เล็งครับ นี่ slide cancel แล้วก็เล็งครับ slide cancel แล้วก็เล็งครับ slide cancel แล้วก็เล็งครับ โอเคครับ สเต็ปต่อไปนะครับ เมื่อเรา slide cancel แล้วก็เล็ง จนชำนาญแล้วนะครับ สเต็ปต่อไปนะครับ ที่ทุกคนควรทำก็คือ bunny hop นะครับ นี่กระโดดยิงอย่างนี้ครับ แต่ก่อนที่จะไป bunny hop เนี่ย กระโดดยิงธรรมดาให้ชินก่อนครับ นี่กระโดด กระโดด จะเป็นระยะประชิดก็ได้ครับ นี่กระโดดยิงนะกระโดดยิง ให้มันชินไปก่อนครับ แต่ก่อนที่จะไป bunny hop เนี่ยกระโดดเล็งยิงก่อนครับ แต่ผมเบื่อ Modern Warfare อย่างนึงคือต้องกดสองทีเพื่อวิ่งไวเนี่ย กระโดดยิง กระโดดยิงให้มันชำนาญก่อนครับ นี่กระโดดยิง กระโดดยิง กระโดดยิง พอเราสเต็ปต่อไปนะครับ พอเราชำนาญการกระโดดยิงแล้วนะครับ ก็เป็น bunny hop นะฮะนั่นเองนะครับ นี่ถึงถึงนี่อย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ slide cancel ไปด้วยครับ นี่ นี่เห็นไหมครับ
Precision airstrike.
พอเราเริ่ม bunny hop เป็น เราก็ drop shot ต่อหรือจะ drop shot ก่อนก็ได้ครับนี่เห็นไหมครับ drop shot
V TOL jet ready for task.
กดง่ายครับไม่ต้องห่วงครับไอ แต่ว่าคือมันต้องช่วงแรกๆมันอาจจะไม่ชินนะครับก็ฝึกไปก่อนครับ แต่ของผมของผมสิบนาทีเล่นได้ปกติเลย โอเคครับนี่เห็นไหมครับ กระโดดยิงสไลด์ยิง กดง่ายมากครับเห็นนิ้วผมไหมไม่ต้องพึ่งปุ่มหลังนะครับไม่ต้องซื้อจอยแพงๆก็ได้ครับแต่ถ้ามีตังก็ใช้เงินแก้ปัญหาเอานะครับแป๊บเดียวครับ <laughs> นี่ bunny hop เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ นี่กระโดดยิงเห็นไหมครับ ง่ายมากครับ ทำดูครับ ข้อเสียก็คืออ่า เวลาเราต่อยเนี่ยเราเห็นไหมเราต้องมากดปุ่มนี้ เราต้องมากดปุ่มต่อยซึ่งเวลาเราต่อยเนี่ยเราหันมันจะหันไม่หันไม่ค่อยได้นะมันจะ มันมันจะไม่ถนัดอะ ซึ่งวิธีการแก้ก็คือต้องจับคออย่างเดียวนะครับ จับคอแก้ปัญหาทุกอย่างนะครับ แต่ว่า จริงๆก็ไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นก็ได้ครับ แต่จริงๆผมก็หัดไว้เหมือนกันนะครับเผื่อวันหนึ่งอยากเล่นแต่คือ ผมจับคอแล้วผมมันปวดนิ้วปวดมือผมก็เลยไม่จับคอแม่ง ไม่จำเป็นแค่นี้ก็เทพแล้วครับ <laughs> โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับการ จับจอยแบบ Bumper Jumper นะครับ แล้วก็ Tactical ด้วยนะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็จะพยายามทำคลิป Call of Duty บ่อยๆครับเพราะว่า ช่วงนี้ไม่ค่อยทำคลิปเท่าไหร่ครับ ขี้เกียจครับ <laughs> เดี๋ยวรอ rank mode ลงโควอก็น่าจะ ทำคลิปบ่อยๆไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเคครับเจอกันนะครับผมสวัสดีครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ
Precision airstrike ready.